สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีครับวันนี้นะครับผมพามาชมแปลงที่ดินที่อยู่ในเขตตำบลป่าหวายอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีซึ่งแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่อยู่ในเขตของชุมชนมีเพื่อนบ้านแล้วก็แปลงนี้ครับอยู่ใกล้กับตลาดนะครับอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสวนผึ้งด้วยเพียงแค่สองกิโลครึ่งเท่านั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าทางด้านเจ้าของเองเนี่ยเขาปล่อยให้เช่านะครับทางด้านผู้เช่าเนี่ยเขาก็จะปลูกผักเอาไว้เดินระบบน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตอนเนี้ยก็จะเว้นว่างของการปลูกผักอยู่นะครับถามว่าน้ำเอามาจากไหนด้านท้ายแปลงนี้จะติดกับลำห้วยเลยนะครับแล้วก็มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับแถมเขายังขุดสระไว้หนึ่งลูกเพื่อที่จะเก็บกักน้ำเอาไว้นะครับแล้วก็นำขึ้นมาใช้บนแปลงที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่าแปลงนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีบ้านพักตากอากาศนะครับอยากจะปลูกบ้านสวนบ้านแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพราะเรามีน้ำนะครับแล้วก็ดึงระบบน้ำขึ้นมาใช้ได้ไฟฟ้านะครับก็มีผ่านหน้าแปลงมีทั้งไฟสว่างสองทางด้วยเรื่องถนนหนทางเนี่ยก็ดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นถนนลาดยางสองเลนนะครับเพราะฉะนั้นคือเรื่องของการระบบขนส่งหรือว่าการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆนะครับรูปแปลงแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับซึ่งด้านหน้านะครับเป็นฝั่งทิศใต้ติดกับทางลาดยางนะครับมีความกว้างอยู่ที่สิบเก้าเมตรนะครับแล้วก็จะมีความลึกเข้าไปนะครับที่ติดกับถนนทางดินนะครับก็คือทางด้านฝั่งทิศตะวันตกลึกเข้าไปเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับแล้วก็รูปแปลงนะครับก็จะยาวต่อไปอีกจนไปถึงท้ายลำห้วยเลยนะครับเอาตั้งแต่ด้าน ถนนลาดยางไปจนถึงท้ายลำห้วยเนี่ยความลึกของเขาจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบเมตรนะครับและส่วนด้านท้ายลำห้วยนะครับจะเป็นทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมีความกว้างติดกับลำห้วยเนี่ยประมาณราวๆสี่สิบห้าเมตรได้นะครับผมแปลงเนี่ยเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จเนื้อที่โดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็คือเจ็ดไร่เจ้าของเขาบอกขายเนี่ยราคาเพียงแค่ไร่ละ สี่แสน บาทเท่านั้นแล้วแปลงแปลงเนี่ยระดับความสูงจากน้ำทะเลเนี่ยหนึ่ง ร้อยยี่สิบหก เมตร น้ำไม่ท่วม เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเราก็จะมีร่องระบายน้ำนั่นก็คือลำห้วยนั่นเอง มันก็จะไหลไปตามธรรมชาติ แปลงนี้นะครับอย่างที่บอกเลยนะครับว่าตอนนี้เขาก็เดินระบบน้ำเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วมีสปริงเกอร์นะครับตรงด้านเนี้ยตอนนี้ปัจจุบันจะเป็นหัวไชเท้านะครับผมสำหรับคนที่มาซื้อใหม่มาเป็นเจ้าของใหม่เนี่ยอาจจะต้องมาคุยกับทางด้านผู้เช่าว่าระบบเนี่ยเราต้องการที่จะ take เขาหรือเปล่านะครับหรือว่าจะปล่อยให้เขาเช่าต่อไปเรื่อยๆก็ได้นะครับลักษณะที่ดินของตรงบริเวณเขตแถบนี้นะครับจะเป็นลักษณะของดินทรายแล้วก็ปนเนื้อดินดำๆนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการระบายน้ำเนี่ยถือว่าระบายน้ำได้ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ในเรื่องของความสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่าของเราเนี่ยห่างจากกรุงเทพนะครับผมว่าที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับผมระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับแล้วก็วิ่งมาตามถนนเพชรเกษมเลยนะครับเรามาเลี้ยวอีกทีหนึ่งตรงแยกเจดีหักก็ได้นะครับจากแยกเจดีหักนะครับมาจนถึงที่ดินแปลงเนี่ยก็สี่สิบหกกิโลเมตรนะครับเราวิ่งมาเรื่อยๆนะครับมาจนถึงแยกป่าหวายนะครับตลาดป่าหวายห่างจากเราไปเนี่ยก็เพียงแค่สองกิโลครึ่งเท่านั้นนะครับแล้วก็แปลงแปลงนี้นะครับจะอยู่ใกล้กับถนนทางหลวงแผ่นดินสามสองศูนย์แปดนะครับก็เพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่สวยงามในเรื่องของเรื่องการคมนาคมด้วยนะครับแล้วก็แปลงเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนบ้านที่อยู่ติดอย่างนี้เลยนะครับเป็นชาวบ้านแบบดั้งเดิมเนี่ยครับตรงนี้จะเป็นบริเวณช่วงกลางๆแปลงของเรานะครับที่เขาปลูกหัวไชเท้าเอาไว้นะครับแล้วก็ทางด้านช่วงหลังพงหญ้าของเราเนี่ยจะยังคงเป็นแปลงที่ดินของเราเช่นกันนะครับซึ่งเป็นช่วงจุดท้ายแล้วก็ตอนเนี้ยเขาก็จะมีการแบ่งโซนโซนด้านหน้าปลูกหัวไชเท้าโซนด้านหลังเนี่ยเขากำลังปรับไถอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินตามเข้าไปชมนะครับในแต่ละสัดส่วนกันเรื่อยๆเลยนะครับด้านหลังบริเวณตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นแปลงที่เขาปรับไถแล้วก็เว้นเอาไว้โล่งๆว่างๆอยู่นะครับเนี่ยต้องบอกว่าในจังหวะที่เราเดินมาเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าช่วงบริเวณตรงจุดนี้ครับเขาปรับไถโล่งๆไว้แล้วก็เป็นแปลงที่ดินที่รู้สึกแบบว่ามีบรรยากาศมันโฟลว์โฟลว์มากๆเพราะว่าจุดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดที่สูงจริงๆอย่างที่บอกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกเมตรถึงแม้ว่าตรงช่วงเนี่ยมันจะเป็นเนินนะครับแล้วก็จะเป็นรอยต่อมาจากเทือกเขาตะนาวศรีแล้วจะมีทางน้ำแต่ว่าของเราก็จะมีลำห้วยที่อยู่ด้านท้ายแปลงของเรานะครับอ่าตรงเนี้ยมีต้นจามจุรีอยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวอีกหน่อยนึงครับถ้าเกิดโตขึ้นตรงด้านเนี่ยอาจจะเป็นจุด mark in ก็ได้ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เขาโตเป็นแบบว่าระยะยาวไปกลายเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับตรงด้านนี้อันนี้ก็คือแปลงที่ดินของเราอยู่นะครับด้านบริเวณที่ใกล้กับลำห้วยเขาจะปลูกกล้วยเอาไว้นะครับผมอ่า ตรงด้านนี้มีกล้วยเอาไว้เนี่ยแล้วเดี๋ยวรอยต่อนะครับเดินจากจุดบริเวณเลยตรงกล้วยไปหน่อยนึงตรงด้านนี้เขาจะเป็นบ่อน้ำครับซึ่งบ่อน้ำนะครับเราขุดเอาไว้เองซึ่งบ่อน้ำลูกเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำน้ำไปใช้ได้ด้วยนอกจากว่าเราจะมีน้ำในลำห้วยแล้วเรายังมีน้ำในบ่อนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยชาวบ้านเขาก็ใช้วิธีการแบบนี้ครับคือดึงน้ำนะครับผ่านท่อ พี วี ซี ขึ้นมาแล้วก็นำไปใช้ข้างบนกัน นี่เลยถึงด้านท้ายจุดลำห้วยของเราแล้วนะครับผมอ่าเรามาดูกันนะครับต้องบอกว่าลำห้วยตรงด้านนี้ครับจะมีแนวนะครับที่เหลือนะครับจากเขตแปลงที่ดินของเรามาจนถึงแนวลำห้วยเนี่ยครับจะเป็นแนวคันนะครับตลิ่งอยู่ประมาณราวๆสี่เมตรนะครับตรงนี้ที่เขาก็จะเรียกว่าหัวไร่ปลายนาแต่ว่าตรงด้านเนี่ยผมอยากให้ปล่อยเอาไว้แบบนี้แล้วก็มาทำเป็นเนินสวยๆนะครับเอาไว้เวลาที่มานั่งดูแบบรับลมบรรยากาศจากน้ำหรือว่าดูปลาก็ได้ในบ่อเนี่ยจะมีปลาเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทางด้านข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นถนนลาดยางเนี่ยออกไปอีกหน่อยจากตรงเนี้ยก็เป็นถนนลาดยางแล้วนะครับจากด้านท้ายถือว่าน้ำเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผมคนที่สนใจที่ดินแปลงเนี่ยผมอยากให้ลองเข้ามาชมดูนะครับถือว่าสวยจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ติดใจในเรื่องของรูปแปลงที่ด้านหน้ากว้างแค่สิบเก้าเมตรแล้วก็เข้ามาด้านในแต่ต้องถือว่าจุดเด่นของเขาอ่ะเป็นตัวเก็บทรัพย์เก็บทองเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าด้านหลังนะครับมีความกว้างมากกว่าด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นถุงเงินถุงทองได้เลยนะครับโทรหาผมรัชนนท์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สามครับหรือว่าจะโทรหาทีมงานผมก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญและคุณเจนะครับหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาคุยกันใน ไลน์ Official Account นะครับหรือตอนนี้สแกนหน้าจอเอาไว้ได้เลยก็ได้นะครับผมบริเวณช่วงตลิ่งนี้นะครับเขาก็จะมีการปลูกพืชผลนะครับอันนี้ปลูกสวนกล้วยฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็มีพวกป่าไผ่แล้วก็มีพวกดงสนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่อยากให้พลาดนะครับแล้วก็เพื่อรับชมข่าวสารดีๆในครั้งถัดไปนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube Channel แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้สำหรับการแจ้งเตือนบ้านและที่ดินทำเลดีนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปด้วยเผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนกำลังมองหาที่ดินที่อยู่ในเขตสวนผึ้งลักษณะประมาณนี้อยู่วันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานจากร้านแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though.